The Faculty of Mass Communication.
สวัสดีผู้เรียนและนักศึกษาทุกท่านกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของโปรแกรม Adobe After Effects แล้วนะครับ เพราะว่าในคลิปนี้เนื้อหาในภาพรวมเนี่ยเราจะพูดถึงการนำผลลัพธ์ออกมา ผลลัพธ์ของงานที่เราทำเนี่ยเอาออกมาเป็นไฟล์วิดีโอครับ ครึ่งแรกเนี่ยเราจะพูดถึงการ render หรือการ output ไฟล์ออกมาเป็นวิดีโอ แล้วอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเราจะพูดถึงการทำ dependency หรือ collecting files ครับ ก็คือการเอาไฟล์ออกมา แล้วเอาของจำเป็นที่เราทำงานในโปรเจกต์ของเราเนี่ยครับ เอาออกมาเป็นก้อน เพื่อจะเอาไปทำงานในเครื่องอื่นแล้วขององค์ประกอบในนั้นเนี่ยไม่หายไปนะครับ เรียกกระบวนการนี้ว่าการทำ collecting files นะครับ ภาพรวมของคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในโปรแกรมครับผม หลังจากที่เราสร้าง Composition ขึ้นมาในช่วงแรก ๆ ของโปรเจกต์นี้จำได้ไหมครับ ที่ว่ากันด้วยเรื่อง Key Light เนี่ยครับ เราก็สร้าง Composition ขึ้นมา เราเอา media มาประกอบสร้าง Timeline ของเราใช่ไหมครับ จากนั้นในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการเอาคลิปเราเนี่ยออกมาเป็น Output นั่นก็คือวิธีการ Render นั่นเองครับ สังเกตใน Project Panel ของเราจะมี Composition ที่เราสร้างขึ้นมาอยู่เนาะ ทีนี้วิธีการก็คือเราเลือกที่ Composition ที่เราต้องการครับ แล้วก็ไปที่ Menu Bar ข้างบนมันจะมีคำสั่งชื่อ Composition อยู่ ทีนี้ก็มองหาคำสั่งชื่อ add to render queue ครับ อ่ะเราก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาครับ คือมันจะเป็น render queue ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวเลือกต่างๆ ที่เราจะต้องปรับปรากฏขึ้นมาในหน้าต่างนี้นะครับ พอได้มาแบบนี้สังเกตว่าจะมีตัวแปรสีฟ้าๆอยู่ครับ เราสามารถคลิกเข้าไปได้ ในที่นี้หัวข้อ render setting ครับ เราก็จะเปิดขึ้นมา โดยค่าเริ่มต้นเนี่ยเขาจะปรับไปเป็น best setting อย่างนี้ครับ แต่ถ้าเราอยากปรับนู่นนี่นั่น เราก็สามารถเลือกหัวข้อต่างๆ ได้ครับ ในที่จะเลือก custom แล้วกันนะครับ Quality ที่เขาถามก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าจะเอา Quality ที่ดีที่สุด หรือเอาเป็นแบบคุณภาพต่ำรองลงมา ในที่นี้ผมก็จะปล่อยมันเอาไว้ที่ best setting อย่างนี้นะครับ จากนั้นอีกตัวแปรหนึ่งที่เราจะต้องไปสนใจมันก็คือเรื่องของ time span time span เนี่ย ปกติมันจะอยู่ที่ work area only เนาะ ถ้าเราอยากได้ความยาวเท่ากับ composition ที่เราสร้างขึ้นมา เราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น length of composition ก็คือความยาวเท่ากับ composition นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็กด enter ไปครับ มีอีก สอง ตัวแปรครับที่ปรากฏขึ้นมาในหน้า render queue นี้ก็คือ output module ก็คือเราจะใช้วิธีการแบบไหนในการสร้าง output ของเราครับ โดยค่าเริ่มต้นเขาจะใช้ video codec ในเครื่องที่เป็นระบบปฏิบัติการ Windows เนี่ยแบบ เอช สอง หก สี่ แบบนี้นะครับ อ่า เอช สอง หก สี่ เนี่ยครับก็จะให้ไฟล์ที่มันสามารถเล่นได้กับเครื่อง Windows ส่วนใหญ่อยู่แล้วเนาะ ถ้าเราไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลงอะไรตรงนี้เราก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้นะครับ ส่วน output to เนี่ยครับเป็นอีกตัวแปรหนึ่งที่เราจะต้องกำหนด ตรงนี้คืออะไรก็คือแหล่งที่จะเอาไปเก็บไฟล์ที่ render เสร็จแล้วนั่นเอง render คืออะไรก็คือการสร้างไฟล์ขึ้นมาเป็น output ไฟล์จากงานที่เราทำนั่นเองครับ ตรงนี้เราก็เลือกแล้วก็ไปกำหนดในที่ที่เราจะเก็บไฟล์นั้นนะ สมมุติผมตั้งชื่อเหมือนเดิมเลย แล้วก็ปล่อยมันเป็น format แบบนี้นะครับ ก็กด save ไป จากนั้นเราก็จะได้ปุ่มแบบนี้ขึ้นมาครับ เราก็จะกด render เพื่อให้โปรแกรมเนี่ย render ไฟล์ออกมาเป็นไฟล์ที่เรากำหนดค่าไปนะครับ เราก็กด render ดู โปรแกรมก็จะทำการคำนวณครับ แล้วก็ render ไฟล์ไป ก็รอจนกว่าแถบตรงนี้เนี่ยจะเต็มครับ เราจะได้ไฟล์มา เป็น output ของเรานั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราลองอีกวิธีการหนึ่งครับ อีกวิธีการหนึ่งก็คือเราเลือก Composition ของเรานะครับ แล้วเราก็ไปที่ Menu Bar ชื่อ Composition เมื่อกี้เราเลือก Add to Render Queue ใช่ไหมครับ มันจะมีอีกตัวเลือกหนึ่งที่เราสามารถ render ไฟล์ออกมาได้เหมือนกัน ก็คือ add to Adobe Media Encoder Queue ครับ มันจะมีแตกต่างกัน สอง อันนะครับ เราลองใช้คำสั่งนี้ดูครับ การจะใช้คำสั่งนี้ได้ครับ เครื่องเราจะต้องมี Adobe Media Encoder อยู่ในเครื่องนะครับ พอกดแล้วเนี่ย โปรแกรมก็จะเปิด Adobe Media Encoder ขึ้นมาครับ อ่าพอเข้ามาใน Media Encoder อย่างเงี้ยครับ อันแรกจะเป็นรูปแบบการสร้างไฟล์ขึ้นมาใช่ไหมครับ หรือ Output Module แบบเมื่อสักครู่เนาะ ถัดไปเนี่ยจะเป็น preset ในการเลือกว่าไฟล์จะออกมาเป็นแบบไหน เราสามารถคลิก drop down ตรงนี้ เพื่อเลือกแบบเร็วๆ ว่าเอา High Quality Full เอช ดี แบบนี้ หรือจะเอา เอช ดี เฉยๆ แบบ เจ็ดสองศูนย์ พี อะไรแบบนี้ครับ แต่ถ้าอยากปรับละเอียดเราก็กดที่ตัวแปรสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ข้างบนขวาเนี่ยก็จะมี preset เหมือนเมื่อสักครู่เลย สมมุติผมบอกว่าอยากได้ Full เอช ดี เราก็เลือกตรงนี้นะครับ ถ้าอยากได้ โฟร์ เค เราก็เลือก โฟร์ เค แต่ในที่นี้เราจะเลือก Full เอช ดี อ่ะจากนั้นก็กดโอเคไปครับ เราก็จะได้แบบนี้ แล้วตรงนี้ครับ output ไฟล์เนี่ยจะเอาไปไว้ที่ไหน ไปเก็บไว้ที่ไหน แล้วก็คลิก แล้วก็พาตัวเองไป ไปเก็บไว้ที่นั่นเนาะครับ สมมุติผมเก็บไว้ตรงนี้ อ่ะตั้งชื่อบอกตัวเองไว้ว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยครับ แล้วก็กด save ไป อ่ะจากนั้นถ้าเราพอใจกับการตั้งค่าของเราแล้ว เราจะ render ปุ่ม render จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์รูปเครื่องหมาย play ตรงนี้ครับ เราก็กดไปครับ โปรแกรมก็จะทำการ render เราก็รอจนกว่าเขาจะทำเสร็จนะครับอ่ะพอเสร็จแล้วมันก็จะไปเก็บไว้ในที่ที่เราบอกโปรแกรมไว้เมื่อสักครู่นะครับ เมื่อสักครู่เราได้เรียนรู้การ export ไฟล์ออกมา หรือเรียกได้ว่า render ไฟล์ออกไปใช้งานครับ เป็นไฟล์วิดีโอสำเร็จรูปจากโปรเจกต์ที่เราทำงานไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งครับที่เราควรจะรู้เอาไว้นะครับ ในกรณีที่เราจะย้ายเครื่องในการทำงานครับ มันก็จะมีคำสั่งที่เราสามารถเขาเรียกว่าเป็นการ collect file ครับ คือเอาไฟล์เนี่ยมาอัดรวมกันเพื่อจะย้ายเครื่องไปทำงาน media ทั้งหมดก็จะถูกอัดเข้าไปในไฟล์อันนี้ด้วยเพื่อเอาไปใช้งานครับคำสั่งเขาก็คือกดไฟล์ครับ แล้วเราก็มองหาคำสั่งชื่อ Dependencies ครับ แล้วก็กด collect file แบบนี้ครับ เขาจะบอกว่าเนี่ยไฟล์ใน Project Panel ของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่ไฟล์ media ที่เราเอามาใช้งานครับ พอดี media ที่เราทำงานในโปรเจกต์นี้มันน้อย ในกรณีที่ media มันเยอะๆเนี่ยครับ พื้นที่ที่จะใช้ก็จะกินพื้นที่มากกว่านี้เนาะเขาจะเอาทุกอย่างที่อยู่ใน Project Panel เนี่ยอัดเข้ามาเป็นไฟล์เป็นโฟลเดอร์ให้เราครับเราก็กด collect file แบบนี้ แล้วเขาจะถามว่าเอาไปเก็บไปที่ไหน มันก็จะเป็นชื่อโปรเจกต์แล้วตามด้วยคำว่าโฟลเดอร์ครับ กด save ไปโปรแกรมก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งเห็นไหมครับ แล้วเราก็จะได้โปรเจกต์ที่เป็นโฟลเดอร์มา ข้างในแฟ้ม footage ก็จะมี media ที่เราใช้งานครับที่ปรากฏอยู่ใน Project Panel แบบนี้นะครับ ก็จะเก็บเข้ามาเรียกง่ายๆว่าทุกอย่างจะถูกเก็บเข้ามาในแฟ้มอันนี้ครับ จากนั้นเราก็ Copy แฟ้มนี้ไปทำงานในเครื่องอื่นได้ โดยมี media ทุกอย่างติดตัวไปครับประมาณนี้ เรามาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปในคลิปนี้กันครับ ในคลิปนี้เราได้เรียนรู้วิธีการเอาไฟล์ออกมาเป็น output ไฟล์โดยการใช้คำสั่ง add to render queue แล้วก็กด render นะครับ เราก็ได้ไฟล์วิดีโอออกมาจากโปรเจกต์ที่เราทำงานนั่นเองครับ จากนั้นเราก็ได้เรียนรู้การทำ dependency แล้วก็ collect file สำหรับสร้างโฟลเดอร์ที่มี media ทุกอย่างที่เราใช้ในโปรเจกต์ของเราเนี่ย เพื่อจะเอาไปทำงานในเครื่องอื่น เราก็ได้เรียนรู้ภาพรวมประมาณนี้ครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปครับ เราจะไปดูโปรแกรมทางเลือกอีกอันหนึ่งที่สามารถใช้เอาไว้ตัดต่อวิดีโอทำงาน post production ได้ครับ เขาจะอยู่ใน Adobe Ecosystem ครับ เรียกว่า Adobe Premiere Pro นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเบื้องต้นของโปรแกรมนั้นกันนะครับ เจอกันในคลิปถัดไปครับผม